หาหน่อไม้สอดค่ะ หาไปแกงนะคะ หน่อไม้สอด หน่อเล็กๆ นะคะ นี่นะคะ ป่าหน่อสอด อันนี้ยาวละ ยาวเป็นลำไม้แล้วนะคะ หาในป่า ป่าหน่อไม้สอด หน่อไม้สอด หน่อไม้ไหลนะคะ หน่อไม้ไหลยังไม่ค่อยออก บางต้นก็ออก บางต้นก็ยังไม่ออกนะคะ โห ดูต้นนี้ เป็นลำละ ยาวแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ยาวเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้สวยมากเลย หน่อนางดิน จ้า อยู่นี่ ยายเรียก นี่นะคะ มีอยู่ คุณยาย หน่อนางดิน ยังไม่ค่อยออกนะคะ เพิ่งจะเริ่มออก ป่าหน่อไม้ โน่นเยอะมากเลย ป่าหน่อไม้นะคะ ดู อันแถวนี้ยังไม่ค่อยออก ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่มี ยังไม่ออกแถวนี้